กลับสวัสดีทุกคนครับ กลับมากับอีกหนึ่งคู่ วุ่นวายฟิล์มโหชื่อทีมโคตรเท่
หกสอง
หกต่อสองสวัสดีทุกคนนะครับ
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โห
โดนอย่างงี้
แบบฟิเนต้า
ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในรอบแรกอยู่นะครับ
สองเจ็ด
สกอร์สองต่อเจ็ดครับ ยกขึ้นมาไกลหน่อยหน่อยลูกนี้ เอ้าโห ลูกนี้
ลูกทุ่งได้แต้ม
ถ่ายพอดีเลย เหมือนตะกร้อมันรู้ทางกันว่ะ
เจ็ดสาม
สกอร์เจ็ดต่อสามเบอร์หนึ่งสีขาวนี่แหละครับ ตาลพิจิตรอ๋อ
ลูกทุ่งสลับได้แต้ม
ขอบคุณครับแปดสิบเก้า
ถ้าจะเอาปลั๊กไฟบอกจะให้พวกเทศบาลเนี่ยปลั๊กไฟ
ได้พี่
สี่เจ็ด
เอาไว้เอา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 ไว้สนามหนึ่งได้เลยพี่ ถ้าเขามี เพราะว่าจริงๆมันมาถึงนี่แล้วเนี่ยก่อนแล้วผมผมผมมาเก็บมัน
ทุ่งสลับได้แต้ม
เฮ้ยไอโยเจ้าเอิงพี่พี่แม็กดูไหนวะ ผมต้องมาเห็นหัวพี่โยอย่างงี้ไหมนะ หัววุ้นปลาทองอ่ะ
เดินผ่านกล้องเลยนะ
เออ
อืม
เจ็ดห้า
เอาโอ้เป็นไหนรถ
ไม่ค่อยดีอะ
มานว่าเดือนเนี่ย
ไม่ค่อยดีอะ
ไอ้ต้นต่ำๆก็เดือนละสี่ห้าหมื่นเดือนละสี่ห้าหมื่นนอนนอน
แบบฟิได้แต้ม
โอ้ไม่ถึง
มันไปถ่ายซะเสียหมดเลยกีฬาแห่งชาติอะถ่ายห้องนอนเขาอะ
เออ มันหมื่นในต้นอ่ะ ใครจะไปหมื่นได้ต้นผมถามเลย
มันก็เป็นอย่างนี้แม่งทุกปี
ไม่มีใครกล้าพูดไง
แบบพี่ครับ
พูดไปปุ๊บเขาก็ไม่กล้าทวงมันเรื่องจริงทวงผมก็บอกว่ามันเรื่องจริงไง
เอาแล้ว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 
เดี๋ยวของขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวรออุดรอีกอุดรอีก
เฮ้ย ปีนาเว้ย
ห้าแปด
เกมเสิร์ฟลูกนี้
โอ้โห
โอ้โหหน้าซ้ายลูกนี้ครับ
บาฟิลได้แต้ม
ไก่คู่เอกวันนี้พี่แม็กเคยดูเนี่ย
ตัวไหนครับเอ้ย อยากดูวะไอ้จงอางดำอะ
ที่ตีวันเนี้ยสิบหกล้านอะ เออ ชอบตัวไหน
ไม่รู้ว่าไม่เคยเห็นตีเลย
เก้า
ผมไปดูคลิปแล้ว
ห้า
ดีไหม
ดีทั้งคู่ แข้งผมมองจงอางนำคม
จงอางอืม
ตีเจ็บๆปล่อยหน่อย
อุ้ยที่เสือมากับวันหลายใจดี
แต่ว่าไอ้ ตัวนั้นก็เร็วนะ
โอ้โห ไอ้จังหวะไอ้อ่อนนั่นแหละ
วายพินิแต้ม
เป็นรุ่นพี่พี่
แก่กว่าผม
เองอะไรตอนนั้น
ว่าว่าตอนสามแปด
ห้าสิบ
เอ้ย
แล้วตอนผมเป็นน้องพี่อยู่
เฮ้ย พี่มันอาวุโสนี่หว่า
วายพินิแต้ม
สองหกเลยนะ
สองเก้า
เอ่อ ที่สี่สี่สอง
ไปเวอาวุโสเธอแล้ว
สิบเอ็ด
พวกนั้นคลิปบักซันนี่ที่เอาลง
ห้า
อะไรครับ
ตอนนี้ว่าเสิร์ฟไอ้ใจเสิร์ฟห้าแสนเลขมันห้าหกแสนได้สี่สิบกว่าเหรียญสี่สองเหรียญแต่บักซันนี่ล้านกว่าได้สิบเหรียญนั่นสิบกว่าเหรียญ
ออก อ่าทุ่งสลับพินิแต้ม
อหย่างมันบึง
ของผมเหมือนกันนั่นแหละ
อหย่างวะ
เชียร์วุ่นวายฟิล์มครับ จากธงมะนาวสดโอ้โหธงมะนาวสด มีมะนาวก่อนไหมตอนนี้เจ็บคอมากเลยครับ
หกสิบเอ็ด
มะนาวกับน้ำอุ่นมีไหมตอนนี้
วายพินิแต้ม
ประพันธ์ไม้น้อยยังไม่ได้เสิร์ฟสักทีเลยเหรอ
สิบสองหก
ทำไมเขาเตะกันสองสามรอบไปน่ะ
ออกทุ่งสลับพินิแต้ม
อีกเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสิบสอง
เจ็ด
ผมชอบพลอยอ่ะ
ต่อสิบสองครับ
คุณวายพินิแต้ม
เห็นกรรมการแต่งตัวเหมือนผู้ใหญ่บ้านเนาะพี่แม็ก
สิบสามเจ็ด
อาจารย์แม็กรุ่นรุ่นเดียวกับพี่ปะ
รุ่นพี่พี่ปี
วายพินิแต้ม
ไล่ๆกันใช่ไหมไล่ๆกัน
ปีหนึ่งโอ้
แต้มเป็นเกม
ไอ้บาสแม่งไม่ได้โชว์ฟอร์มเลยเนี่ย
เจ็ด สิบสี่
เจ็ดต่อสิบสี่ครับ
ออกราฟิลได้แต้มสิบห้าเจ็ดเกมสลังครับเป็นแดง
โอ้ต้องวอร์มตากแดดด้วยวะ
คิดอะเด็กอะ
เด็กมันกำลังสดไง
ทีหลังครับ ในเซตที่หนึ่งวุ่นวายฟิล์มชนะด้วยคะแนน 15ต่อ7นักกีฬาพัก
โอ้โห พลัง S25 มันขนาดนั้นเลยเหรอพี่
พอพี่จอนเห็นไอ้ปุ๊บยกปุ๊บไม่มาแล้ว
โอ้โห
แสนบ่
แมนครับ
ชัดบ่
เบิ้งมืดๆอะ ดูถ่ายดิพี่มันจะถ่ายขนาดมืดขนาดนี้พี่ดูภาพในนี้ในไลฟ์ดิ
ไม่ได้แต่งวะน่ะ
พี่หนุ่มเอาหน่อยสิ
แต่งแล้วครับ แต่พูดพูดถึงว่ามันแต่งขึ้นแต่ขนาดนี้แล้วผมมืดขนาดเนี้ย
ตัวใหม่วะเนี่ย
ดูความชัดดิตัวไม่ครับลาลาล่าสุดครับ
เท่าไหร่
ประมาณน่าจะสี่หมื่นห้าหมื่นนี่แหละ
นี่นะ
ตอนของผมก็ของผมก็สี่หมื่นสี่หมื่นห้า
นี่กล้องใคร
ของพี่
มันเจอมันเจอพวกกันเองมันมันมันหน่อย
โอ้โห
โพสต์ขาย
อันอันนี้คือ
ซีโฟซิกไปยังไม่มีใครติดต่อมาเลยแม่งเออ
ใน
กล้องเหรอพี่
ในตัวเหรอครับ
ฮะ
อันนี้คือในในในแอปในในตัวของมันเองใช่ไหมครับ
มัน default มันเลยอ่ะก็คือ
default มันเลยใช่ไหมครับ
ก็คือเปิดมาอย่างเงี้ยไม่ต้องทำอะไรมันไม่ต้องโหลดอะไรเลย ก็อยู่ในโปรแกรมแก้ไขก็
หาได้เลย
แก้ไขได้เลย
จิ้มจิ้มได้เลย
โอ้โห
ไอ้ไอ้ฝาพับที่พี่ใช้ก่อนหน้าเครื่องเนี้ย
เวลาพักครับ สองทีมสลับ
ใช้ดีไหมพี่
พี่โพสต์ขายไป
เสื้อคะแนนเองครับ
ยังไม่มีใครติดต่อมาเลยใช้ดีอยู่ใช้ดี
เท่าไหร่พี่สองพันเท่าไหร่
ฮะสองพันเลยเหรอแม็ก
เสื้อคะแนนเองครับ
เคสกูยังแพงกว่า
ในเซตที่สองลูกทุ่ง200 ปีบีส่งลงสนามประจำที่ครับ
แมวป่าธีรวัตรเตะยังโหเรียกชื่อเต็มด้วยแมวป่าธีรวัตรลูกลูกพี่เรียกชื่อเต็มด้วยไปไหนวะ แมวเป้าอะดิ
สองทีมพร้อมเริ่มศูนย์ศูนย์
ไม่ได้มาบุญชัดบ่
อืมตอนเนี้ยแสงมันเปลี่ยนเหรอครับ
บ่
มือเสามือเสามันมามันมาสิมันเลยทายได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งอยู่นี่
แบบฟิวเนต้า
แต่สนามพุ่นน่ะที่บ่ใครมีปัญหาปานใดเพราะสนามพุ่นมันมืดครับ มันมืดแสงเขาอยู่โอเคอยู่แต่สนามนี้มันจะเป็นแสงแสงหน่อยหนึงมันก็เลยสิเขายากแน่
หนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับเซตที่สองครับ
อู้สุดดีเลยวะ
ลูกทุ่งสองร้อยปีได้แต้ม
อันนี้คือเป็น open ใช่ไหมครับพี่ ภายในชาวบ้านชาวบ้าน
รุ่นเดียวกัน
ฮะสี่สิบเงินเหรอ
เรียนเดียวกัน
ไม่ใช่หมายถึงว่าอายุพี่คอนเสิร์ตครับ
ลูกทุ่งเข้ามาดูป่ะ
ที่ทุ่งเหรอครับ
มีไหม
ไม่ผม อันนี้มันดูไม่ได้ ในแอปมันดูไม่ได้ไม่เห็น อ๋อ ผมไม่มี connection พี่ทุ่งเลยไม่เวลาผมจัดงานไม่เคยพี่ทุ่งไม่เคยส่งเลยไม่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 เคยรู้จัก
วาฟิวต้า
เคยคุยทีนึง แต่ผมไม่ไม่ไม่ ไม่ค่อยรู้จักแก
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ
สอง หนึ่ง
รถฟอร์จูเนอร์สีขาวทะเบียนกไก่ททหาร 532 ช่วยขยับรถ
วาฟิวต้า
คันนี้
ด้วยครับ ขอบคุณครับ กอไก่ทอทหาร 532 พิษณุโลกครับ จอดอยู่หน้าโดมเทศบาลช่วยขยับรถด้วยนะครับ
เนี่ยให้ดูอันเนี้ย
หนึ่ง สาม
สมมติอันนี้ถ้าเราถ่ายวิดีโอใช่ไหมแบบมืดๆเงี้ย นี่ถ่ายไปปกติเลยนะ เราชอบช็อตไหน อันนี้ไอ้ที่สองเหมือนจะ up frame แล้วมันจะกดค้างเงี้ย
ทุ่งได้แต้ม
เราจะบังคับเฟรมได้
พี่หนุ่มกินหัวมาหน่อยพี่หนุ่ม
แล้วมันก็จะบันทึก slow motion มาให้เราใหม่ แล้วเราก็ไปปรับสีที่หลัง เนี่ยดึงสีวิดีโอขึ้นมาได้
อันนี้ใช้ frame rate เท่าไหร่พี่ผม
สามสอง
อ๋อ โอ้ มันถึงทำได้โหมันเปลืองไว้นี่มาก
วายฟิวได้แต้ม
แต่ว่าเหมือนจะเป็น default ถ้าเกิดปกติ
UHD
ถ้าจะใช้วิดีโออะ HD ใช่ไหม
มันเปลืองมันมันเปลืองความจำมากพี่แต่มันชัดมาก แต่คือมันเปลืองต้องถ่ายเสร็จลงแล้วลบอะไม่งั้นไม่ไหวพี่มันมันเปลืองมาก
ใช่ ประมาณนั้นประมาณนั้น
อันนี้ความความจำเท่าไหร่ครับพี่
ห้าหนึ่งสอง
ห้าหนึ่งสอง
เราจะไปลบทำไมอะเราก็ซื้อสักสี่เครื่องเนี่ย
สองสี่
ได้อยู่นะ แบบ HD ก็ทำได้
เครื่องหนึ่งก็ผ่อนเป็นปีแล้วพี่ เออ ถ้าได้เดือนละสองแสนเหมือนพี่โย ค่อยน่าซื้อทีละสี่เครื่องหน่อย
วายฟิวได้แต้ม
สาธุ
ดีแล้ว ดีแล้วผมมาเออปีนี้ขอเดือนละสองแสนเดือนละแสนเพลงวะได้ตอนคิงขับอะครับแสนหนึ่งตอนนั้นแหละโอ้ใครแน่เว้ยโล่งแน่เว้ยเดี๋ยวเอาไปนั่นไปใจนั่นใจนี่ดีไปหน่อย
ไอ้ฝั่งนู้นเขาโฆษณาอะไรอ่ะ
ห้าสอง
พี่แม่คุยไปซะเยอะเลยเมื่อกี้
ลูกทุ่งสารพีได้แต้ม
โอ้ตามเมื่อกี้อีกแล้ว
พลังเอสยี่ห้าโหเซียนเลย
โหเออเดี๋ยวต้องถามซุ้มหอเขียวก่อนวะ
มันมันมีเท
เออเดี๋ยว
หนึ่งหนึ่งเทไหมพี่
มีครับ
เพราะว่าที่อยู่ไอ้อันป่านะไอ้บ่
หนึ่งเทไหมครับ
สาม
รู้เสียไอ้บ่รู้นะ
ห้า
เพราะว่าบ่เคยบ่ได้บ่เคยได้ส่งของไปเสียกันอยู่บ้านไม่เท่าไอ้ใครได้อยู่
อีสุขสารพีได้แต้ม
ลองไปหาไอ้พวกโปรที่มัน turn อะครับ save ได้เยอะนะพวกโปร turn อะ
ได้ครับ
เอาเอาไปไหนไปโน่นนู่นน่ะ
ไม่งั้นก็ ปกติเทคนิคเวลาซื้อช่วง
อุ้ย
top up อะให้แอดมินไป
มาก็ได้
ห้า
ไปซื้อเครื่องถูกๆที่ร้านตู้
สี่
ไอ้โทรใหม่บักสั้นน่ะบ่ล่ะ
มา
เนี่ยผมมีอยู่เนี่ย
แล้ว
มี S S สิบ
อ่า แล้วมันก็จะ top up ให้อีกห้าพัน
บ่สั่งอ่ะไอ้ได้ถามกัน
นั่นแหละอย่างนั้นอะรอบที่แล้วผมผมเอา
ไอ้บัสอยู่ไหนวะ
โน้ตเก้าผมไปไป top up มา
อ่า
เนี่ยได้เครื่องนี้มาของผมอะ
อยู่ไหนแปะ
เออ
ถูกสารพี
ไม่
เออได้
ได้แต้ม
ก็ไปบานาน่าบานาน่าได้สามเครื่องเลยเนี้ยลองไปดูว่ายังอยู่ไหมซัมซุงพรีเมียมอะ
ได้ประมาณหมื่นหนึ่งมั้งหมื่นกว่า
แล้วให้เขาสั่งผ่านเว็บอะ มันจะได้ลดเยอะ
ห้าเท่า
สกอร์ห้าเท่าครับ โอ้สูสีมากครับ เซตนี้ เซตที่ผ่านมาเหมือนฝั่งนู้นยังจูนไม่ค่อยลงครับ โอ้โหลองขวาลูกนี้เปิดสวยครับ โอ้เตะดีอะ
วายฟิวได้แต้ม
นัดพูดต่อไปนัด
โอ้คู่นู้นน่าดูจัด
แต่กล้องอยู่นี่
คู่หน้าลานาวี คู่นี้จบไม่ทันว่ะ
หกห้า
เฮ้ย คู่นู้นแปลข้ามหัวได้นี่หว่า
คุณสรพิได้แต้ม
เออเขาได้เบียดเขาไว้มีเดียวบ่
แม่ครับ มันเดือนหน้าเนี่ยครับ ผมหาเบิ้งเบิ้งอยู่ผู้ใดเสียเอาผู้ใดไปเสริมเนี่ยเพอพวกตะกร้อเดียวมันอยู่ในแคมป์เบิด เก่งบอลพี่เสกพี่อะไร
หก เท่า
เขาบอกมาอยู่เซิร์นผมมาสอนให้พี่นก
พี่โลกบ้านเราพี่
คุณสมบินได้แต้ม
เอ้าคนพิษโลกน่ะ คนนั้นอะ
ที่ไหน
พี่โอนไหมเหรอพี่ออกกินอะไรนะใช่ไหม
ดีครับ หกเจ็ด
ฮัลโหล
หกต่อเจ็ดครับ
โต๊ะ
เหมือนเขารู้ทางกันเหมือนกันเนาะ
ที่
เขาวิ่งรอล่อง
คุณสรพินได้แต้ม
ขอขอที่อยู่ร้านเนี่ยผมแม่นมันลืมของไว้ไม่ให้ผู้สาวส่งมาให้พี่มันลืมครีมลืมอย่างมันอยู่ไหนขอที่อยู่เนี่ย
รออะไรเลย
พูดออกไป
ส่งไปไหนจะบอกว่าส่งไปอำนาจเด้อ
ก็ไปชี้เกียรติ
ได้
อ๋อสิไปแวะที่เกก่อน
ไอ้แปะเห็นไหมแปะ
แปดหก
สิแม่สิไปอยู่น้ำอายญี่ปุ่นก่อน
มันก็ไปเตะอยู่ข้างหน้ากัน
ครับผม
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกลูกก็ใช้ลูก
เสีย
ซีเกต
ผ่านลูกทุ่งสารพินได้แต้ม
เนี่ยตอนนี้ตอนนี้เลย
สนามครับ
เออเห็นไหมตำนานเห็นป่ะบอกแล้วเกมสูสีสูสีลากเตะออกแม่งเลย
คุณวายฟิล์มกบด้านนอก
เอาจริงเหรอพี่
ติดปลายเกือกเลย
แม่เอาจริงเหรอ
ไปซื้อน้ำเปล่ารอ
อ๋อ นึกว่าจะลง
เจอรอบเดียว เฮ้ยคือไปไทยเงินเหลือไม่หมด
อืม
หัวเรานอกครับลงสนามพร้อมหกเก้า
ทำไม
คุณสารพินได้แต้ม
ไหมไอ้ขอที่อยู่ไว้ไรเลยนะไอ้ผมแม่ไม่ส่งของมาน่ะ แม่นแม่นมันลืมของไว้มันไงผู้สาวมันส่งให้
สิบหก
โอเคโอเคตอนนี้นะ
เฮ้ยจะไปหาไอ้จอบเตะได้ป่ะ
ทุ่งสารพีได้แต้ม
ไปย้ายรถอะ
อืมเอาไปเลยไหมเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้ว
ก็ไปเยี่ยว ดีนะ
ถ้ายุคอยากเขา
จบแล้วตีลังกาตีลังกาตีลังกา
อ๋อรองเท้าพี่โย
หก
ครับ
สิบเอ็ด
ยืมเอามาลอง
กลายเป็นผมไม่มีรองเท้าไปแล้ว
ยืมเอามาลอง ขาตั้งกล้อง โอ้โห
ทุ่งสารพีได้แต้ม
สไลด์สไลด์สไลด์โชว์ด้วย
สิบสองหกทุ่งสารพีได้แต้ม
แม็กการมาไหมครับ มาครับมาครับ
หกสิบสาม
ยืมรองเท้าแตะมั้งเด็ยืมเป็นกระบวนการเลยทีเดียวเฮ้ยทำไมลูกนี้เอาไม่ได้
ไวฟิวได้แต้ม
ขอเสียงหน่อย
สิบสามเจ็ด
สิบสามต่อเจ็ดครับ
สามเซตหกคนร่วม
ไวฟิวได้แต้ม
เออรองเท้าแตะมันไม่รู้
แปดสิบสาม
แปดต่อสิบสามครับ
ไวฟิวได้แต้มสิบสามเก้าออกไวฟิวได้แต้มหลังครับลูกทุ่งสารพีฮอลแลนด์นอก
อะไรพี่
เรื่องพีเอสบีระดับทางยาแล้ว
ครับพี่
เพชรยืนเลยพี่ อีกสองคู่
ระนองครับลงสนาม
ได้ยืนคุยแล้วดูก็ดูรถต่อยแล้วไอ้ป๋าบอกอย่าไปกัดอย่าไปกัดปัดนะ
สด สดเกิน
พร้อม
ยัดแหลม
สิบสิบสาม
สิบต่อสิบสามครับ อุ้ย ไม้เดียว
มาทีได้แต้ม
ห้าลูกหกแต้มแล้ว สิบสาม สิบสามหก
แถวเลยดีพี่ไปแถวพี่หนุ่มนี้
เจ็ดสี่
ไอแถวพี่หนุ่ม
สิบสามสิบเอ็ด
สิบสามสิบเอ็ดจากสิบสามหกครับ สิบสามหกได้ล็อกด้วยมั้ง เสียลูกเสิร์ฟเลยรับลูกเสิร์ฟเลย
ไอ้เหี้ย
มาพีได้แต้ม
จากหกสิบสองวะ
สิบสามเลยครับ
หกสิบสามเลยเหรอพี่
ครับ
สิบสองครับ
โอ้ยโอ้โห
สิบสองสิบสาม
น่าไปไล่ฝั่งนู้นเลยนะ
ครับ อันนี้คู่หน้ามันทันนะครับ
ทุ่งสารพีได้แต้ม
ฮัลโหลทดสอบ
อีกแต้มต่อเกม
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ มีทีมแล้วก็อยู่ทีมหนึ่งยังไม่ได้สมัครนะครับ ให้ดำเนินการด้วยนะครับ ทีมพิษณุโลกบ้านเรา
สิบสี่ สิบสอง
นะครับ ทีมพิษณุโลกบ้านเราไปจัดการให้เรียบร้อยนะครับ เหลืออยู่ทีมเดียวนะครับ ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับ ถ่ายเอกสาร
มาทีได้แต้ม
นะครับ ขอความร่วมมือนะครับ แม็กดูแลด้วยนะครับ ทีมพี่โลกว่าเรายังไม่ได้สมัครนะครับ ยังไม่ได้กรอกหลักฐานให้เขานะครับ แจ้งให้ทราบนะครับ แม็กรับผิดชอบด้วยนะ
สิบสามสิบสี่วายพีได้แต้ม
โอ้โหสิบสี่เท่าครับ
สวัสดีครับ ดูไม่เกินสิบเจ็ดคะแนน
แต่ถ้าเจอพี่ไผ่เป็นไง
สิบสี่เท่า
โอ้มาจ่ายลูกนี้ตั้งนานเตะท่วมมาตั้งนานโอ้โหต่อหน้าต่อตาเลยไอพีเนี่ยพี่ไม่เห็นไงเนี่ย
ส่งสารพิได้แต้ม สิบสี่สิบห้า
สิบสี่ต่อสิบห้าครับ
เกมเลยใช่ไหม
คุณบอยพิได้แต้ม
คนละลูกครับ
จานไม่ต้องจ่ายแล้วเตะท่วมมาตั้งนาน
สวัสดีครับ สิบห้าเท่า
น่าจะพี่ชายวันนี้ผมบอกแล้วแต่แต่ถ้าเอาร้อยเปอร์เซ็นต์
บอยพิได้แต้ม
ลูกนี้ถือว่าสดเลยนะ แม่นลูกยกกลับขึ้นมาเตะได้ลูกนี้
พี่ชายคมเด็กให้ดูหน่อยเร็ว
สิบหกห้า
โอ้โหเสิร์ฟดีด้วย
คุณบอยพิได้แต้มสิบเจ็ดสิบห้าเกมสลังครับ
เออตามมาชนะได้อ่ะ
เอาเสื้อในเกมเรียบร้อยครับ
ไม่ได้ยังไงเนี่ยพี่หนุ่ม
ในเซตที่สองคุณบอยพิมพ์ชนะด้วยคะแนน 17 ต่อ 15 สรุปผลคุณบอยพิมพ์ชนะ2
กลับไปชนะสองศูนย์เฉย
0เซตครับ
ก็เล่นแบบ
รู้สึกว่าสิบสามหกอะ
โอ้โหพี่
สิบสามได้รับด้วยมั้งครับ
ใช่
เสิร์ฟใต้แต้มนั้นอะเป็นเจ็ด
เขาก็ไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
ใช่ครับ ก็เสียชุดเดียวห้าลูกครับ
เป็นยังไงแล้วพี่หนุ่มสิบสามหกอะพี่
โอ้ สิบสามหก
ขึ้นสิบสี่แล้วแต้มไม่ไปไหนเลยนะ